สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ มีหลายๆคนนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธกับรถยนต์ยาริสไม่ได้นะครับ หรือว่ารถยนต์โตโยต้าทั่วๆไปนะฮะ ผมก็จะมาบอกพอดีผมใช้นะครับยาริสปี 2019 อยู่นะครับ แล้วก็ใช้รุ่นตัว E นะครับ ถ้า ลองจากตัว E ไปนะครับ น่าจะไม่มีบลูทูธให้เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็สำหรับรุ่นที่มีบลูทูธนะครับ ขณะที่ท่านขับรถท่านจะเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อฟังเพลงนะฮะ ไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ คล้ายๆกับว่าเขาก็ safety นะครับ safety ความปลอดภัยเอาไว้นะครับ นะฮะฉะนั้นต้องจอดรถให้เรียบร้อยนะครับ ใส่เกียร์ P นะครับ ใส่เกียร์ P ให้เรียบร้อยนะครับ ผมจอดรถข้างทางแล้วใส่เกียร์ P ให้เรียบร้อย นะครับ ถึงจะเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะครับ เห็นไหมฮะพอดีข้างบนนี้เป็น เนี่ยครับ เป็น ใบไม้ก็จะสะท้อนหน่อยนะ ทีนี้นะครับเรามาดูการวิธีเชื่อมต่อนะครับ ผมจะใช้มือถือเครื่องนี้เชื่อมต่อนะครับ มือถือเครื่องนี้เชื่อมต่อ ตอนนี้ที่หน้าจอนะครับ ยังไม่มีสัญญาณเป็นขีดๆขึ้นมานะครับ ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ อันนี้คือเรากดเลือกใช่ไหมครับ จะฟังวิทยุฟังเพลง CD หรือว่า ใช้ USB นะฮะ อันนี้นะครับจะอยู่หน้าไหนก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับผม เนี่ยจะอยู่หน้าวิทยุก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ ทีนี้เราเข้าเชื่อมต่อเลยครับ ผมให้มาปุ่มนี้นะครับ ที่อยู่ช่องนี้นะครับ นี่นะครับผม เนี่ย ให้กดปุ่มแรกนะครับ1ครั้งครับผม1ครั้งปุ๊บนะครับ เลื่อนลงมาปุ่มที่2 1ครั้งครับ มันจะเจอคำว่าบลูทูธเห็นไหมครับ มีขีดเส้นใต้นะครับ จากนั้นให้เลื่อนขึ้นไปกดปุ่มแรกอีก ตึ้งนะครับ จะเจอ นะครับ pairing แล้วก็กดปุ่มบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เท่ากับกดปุ่มบน2ครั้งนะครับผม เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นให้รหัสแบบนี้มา ผมไม่แน่ใจครั้งแรกต้องใส่รหัสกับเบอร์มือกับมือถือหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่ถ้ามีรหัสให้ใส่ก็ใส่ตามนั้นนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่นะครับผม ก็ขึ้นมาแบบนี้ต้องรีบนะครับ มันมีเวลาของมันนะครับ ทีนี้มาดูมือถือนะครับ ของผมเป็น Android นะครับขออนุญาตวางตรงขาตัวเองนะครับ ไม่งั้นมันไม่ถนัดในการถ่ายนะครับ ผมก็ลูดลงมานะครับ ลูดลงมาปุ๊บจะเจอบลูทูธใช่ไหมครับ ผมเจอบลูทูธนะครับ มองเห็นไหม เจอบลูทูธนะครับ ผมก็แตะบลูทูธนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาเป็น Car Audio นะครับ เราจิ้มเลยครับ จิ้มตรงคำว่า Car Audio ครับ ทีนี้นะครับผม มันก็จะถามว่าจะเชื่อมต่อหรือไม่นะครับให้เรากดคำว่าตกลงไปเลยนะครับ ตกลงนะครับตรงนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับผม เปลี่ยนแล้วนะครับผม มีสัญญาณแล้วนะครับ นี่คือเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับผม แล้วก็กดที่มือถืออีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้ามันขึ้นคำว่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นคำว่า เชื่อมต่อสำหรับเสียงและ สำหรับเสียงการโทรและมีเดียนะครับผมให้กดคำว่าเรียบร้อยไปนะครับผม จากนั้นนะครับผม เข้าไปเปิดฟังเพลงได้นะครับที่ YouTube นะครับผมเปิดฟังเพลงได้นะฮะ หรือจะเป็นการโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกได้นะครับนี่เปิด YouTube นะฮะ ฟังเพลงนะครับก็ เอาเพลง เอาเพลงนี้ก็ได้นะเจอเพลงใครก็เอาเปิดไปก่อนตอนนี้นะครับ ตึ้ง ตอนนี้ยังไม่มีเสียงนะครับยังไม่มีเสียงนะครับผม เนื่องจากว่านะครับ นี่เรายังอยู่หน้านี้อยู่นะครับ เรายังอยู่หน้านี้อยู่อยากให้มีเสียงนะครับต้องกดไปที่นี่นะครับปุ่มบนนะครับหรือกดที่พวงมาลัยก็ได้นะครับ นะฮะ ถ้ากดพวงมาลัยผมถ่ายพวงมาลัยจะมองไม่เห็นนะครับมันคือปุ่มเดียวกันนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเลือกเพลงเลื่อนเพลงอยู่ตรงนี้ นะครับผมถ่ายที่หน้าจอให้ดูนะครับผม มันคือปุ่มเดียวกันนะครับกด ปึ้ง อันนี้เป็นวิทยุกดไปอีกครับ FM 1 FM 2นะครับ นี่ครับผมต้องเป็นแบบนี้ครับผม BTA มีสัญญาณบลูทูธนะครับ เร่งเสียงขึ้นครับทีนี้นี่ พอดีมือถือผมเพิ่งเปิดเครื่องนะครับเสียงมันเบานะครับถ้าเสียงเบาเกินไปนะครับผม ก็เร่งที่วอลลุ่มมือถือขึ้นไปอีกนะครับ พอเรานั่นก็กดตกลงครับ เร่งเสียงขึ้นไป
แพ้เขาทุกอย่างชีวิตเลยห่างเพพังอย่างนี้ เพื่อนเอาแต่เมาดีกรี ซึมเศร้าละโตเศร้าโศกีงานทำไมมีสตรีก็
ผมแปะ พักก่อนพักก่อนนะอันนี้คือเพลงของน้องชายนะครับอนันต์ใจดีนะครับน้องชายผมเองนะครับ อันนี้ผมเอานี้มาแปะเพื่อความสะดวกนะครับนี่นะฮะเป็นแม่เหล็กนะฮะแปะปุ๊บเข้าไปนะครับ จะแปะเฉียงแปะเอียงได้หมดนะครับก็แล้วแต่นะครับ หรือจะแปะนี่ก็ได้ของผมเนี่ยนะครับผมติดมา2อันเนี่ยแปะปุ๊บเข้าไป นี่นะครับ ทีนี้เราจะฟังเพลงดูหนังฟังเพลงนะครับ กดนี่ได้นะครับผมเรากดเพิ่มเสียงปุ๊บมันจะเล่น
มา เห็นเพื่อนเข้มมองเศร้าย้อนขึ้น เรื่องเก่าเขาก็เคยผ่านมา มีแม่เป็นผู้เยียวยานอนซับน้ำตา
ทีนี้นะครับ ถ้าผมหยุดเสียงไว้ก่อนนะหยุดเพลงก่อนถ้าเราจะเลื่อนวิดีโอเลื่อนนี้ซ้ายขวาได้เลยนะครับเพื่อเลือกวิดีโอผมจะลองเลื่อนไปทางด้านขวาดูนะครับ จะเลื่อนไปทางด้านขวานะครับแต่ว่าผมจะเปิดตรงนี้ก่อนตอนนี้เราหยุดอยู่นะครับเปิดเร่งเสียงมันจะเล่นแล้วผมจะเลื่อนวิดีโอถัดไปนะครับ ลองดูครับ
ที่ตักแม่
ผมจะเลื่อนดูนะครับเลื่อนไปทางขวาครับ
มันสอน
นี่มันจะเปลี่ยนวิดีโอให้เรานะครับเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอันนี้ก็เป็นเพลงของน้องชายนะครับอนันต์ใจดีอาสยามนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยยิ่งขอบคุณคอมเมนต์ยิ่งขอบคุณไปใหญ่ขอบคุณครับสวัสดีครับ